สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เมื่อปัญหาการขับรถมีไม่สิ้นสุด เราจึงต้องเจาะลึกอย่างละเอียด ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเลนส์ขับรถกันครับ โดยแต่ก่อนเซลล์จะเน้นหนักในเรื่องของการขับรถกลางคืนเป็นหลัก เพราะถือว่ามันเป็นปัญหาหลัก เป็นปัญหาใหญ่ และเป็นปัญหาที่เจอกันเยอะมาก และแก้กันไม่หายสักที เพราะว่าเราดันไปใช้เลนส์ที่มันไม่ตอบโจทย์ ไม่ได้ออกแบบมาให้มีฟังก์ชันเฉพาะทางในเรื่องของการขับรถ แต่หลังจากปีที่ผ่านๆมาก็ทำให้เราทราบว่าปัญหาการขับรถตอนกลางวันก็มีเยอะไม่แพ้กัน ดังนั้นเซลล์จึงซุ่มใช้ระยะเวลาในการพัฒนาเลนส์ที่ตอบโจทย์สำหรับการขับรถกลางวัน นั่นก็คือเลนส์กันแดด Polarized มาเริ่มกันที่เลนส์ขับรถตัวแรกครับ เลนส์กันแดด Polarized หากคุณต้องการเลนส์สำหรับใช้ในการขับรถเวลากลางวันหรือกิจกรรมกลางแจ้งท่ามกลางแดดจัดๆ เราต้องการลดแสงฟุ้งกระจาย แสงสะท้อนจากพื้นผิววัตถุต่างๆที่สะท้อนเข้าตาเรา เลนส์กันแดด Polarized คือคำตอบ เมื่อแสงส่องผ่านเลนส์ Polarized ลำแสงจะถูกจำกัดปริมาณแสงโดยจัดเรียงลำแสงให้มีทิศทางเป็นระเบียบ โดยเปรียบเสมือนกับม่านมู่ลี่ที่มีลักษณะเป็นช่องขนานกันเป็นระยะเท่าๆกัน เพื่อทำหน้าที่ตัดแสงในแกนนอน ที่จะทำให้เกิดพวกแสงสะท้อนบนพื้นผิววัตถุที่ตกกระทบ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวถนน ผิวน้ำ ผิวโลหะ กระจก ผิวอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดการสะท้อนได้ รวมถึงแสงฟุ้งกระจายให้น้อยลงครับ จึงจะเห็นได้ว่าเลนส์ชนิดนี้เป็นที่นิยมในหมู่นักกีฬาทางน้ำทั้งปั่นจักรยาน กอล์ฟ ตกปลา เล่นสกีพวกนี้ ซึ่งจากหลักการทำงานที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่าเลนส์ Safe Drive เองก็มีหลักการทำงานที่ใกล้เคียงกับเลนส์ Polarized เลย เพราะว่าเป็นการจำกัดปริมาณแสงที่ส่องผ่านเข้าเลนส์ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทั้งเลนส์ Safe Drive และเลนส์ Polarized จึงช่วยลดแสงฟุ้งแสงกระจายได้ ข้อดีของเลนส์ Polarized ตามนี้เลยครับ ลดแสงจ้าจากแสงแดด ป้องกันรังสี ยู วี ปรับทัศนวิสัยให้คมชัดสบายตา ให้สีสัน คอนทราสต์ที่มากกว่าปกติ แยกแยะวัตถุได้ชัดเจน ลดแสงสะท้อนจากพื้นผิวต่างๆ ลดแสงฟุ้งกระจาย ส่วนข้อเสีย เห็นหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ และฟิล์มกรองแสงรถยนต์เป็นรุ้งๆ เพราะว่าวัตถุเหล่านี้จะมีระนาบการหักเหของแสงในทิศทางเดียวกันกับเลนส์ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่สามารถแก้ไขตรงนี้ได้ในแง่ของกระบวนการผลิต เลนส์กันแดด Polarized ของเซลฟ์จะผลิตโดยการแทรกชั้นฟิล์ม Polarized เอาไว้ในเนื้อเลนส์ ซึ่งจะมีข้อดีตรงที่เมื่อเกิดการกระทบกระเทือนที่ผิวเลนส์ชั้นนอก คุณสมบัติ Polarized ยังคงอยู่ จะไม่ได้รับความเสียหายหรือผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานให้ลดลง แต่ถ้าเกิดการขีดข่วนตกกระแทกจนเป็นรอยเข้าเนื้อเลนส์ ยังไงเลนส์ก็มีร่องรอยความเสียหายได้เหมือนกัน เพียงแต่ประสิทธิภาพการทำงาน Polarized ไม่ได้เสียหายตามไปด้วย และเลนส์กันแดด Polarized ของ Self จะช่วยลดเอฟเฟกต์ความเป็นรุ้งๆให้ลดลงกว่าปกติ เพื่อให้เหมาะแก่การขับรถ แต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่ดีครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นข้อเสียของเลนส์ Polarized เลยก็ว่าได้ คนที่เคยใช้งานเลนส์ชนิดนี้จะรู้ดี เลนส์กันแดด Polarized เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้งานใส่กันแดดเวลาขับรถในตอนกลางวัน หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งท่ามกลางแดดจัดๆ แล้วต้องการคุณสมบัติลดความฟุ้งกระจาย เพิ่มความคมชัด เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นให้ดีขึ้น ลดแสงสะท้อนจากพื้นผิววัตถุต่างๆที่สะท้อนเข้าตา เลนส์ Polarized เหมาะสำหรับการขับรถครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องยอมรับกับข้อเสียในเรื่องของแสงรุ้งที่เป็นคลื่นๆเล็กน้อยที่กระจกรถหรือหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ด้วย และเลนส์จะต้องเป็นเลนส์สั่งผลิตสำหรับใช้งานจริงจังเท่านั้นครับ จะไม่แนะนำเลนส์กันแดด Polarized พวกสำเร็จรูปพวกนี้ เนื่องด้วยประสิทธิภาพและค่า distortion หรือค่าความบิดเบือนของภาพที่สูงมาก แล้วก็ Abbe value หรือว่าการกระจายตัวของแสงที่ทำได้ไม่ดี เท่ากับพวกเลนส์สั่งตัด ส่งผลให้เลนส์ไม่เคลียร์ใส นอกจากจะทำให้มึนเวลาเราใส่แว่นพวกนี้นานๆ จะส่งผลเสียต่อดวงตาในระยะยาว แล้วก็การใส่แว่นที่ไม่คมชัดภาพไม่เคลียร์ขณะที่เราขับรถอยู่ อันตรายครับ มาต่อกันที่เลนส์ชนิดที่สองครับ All Weather Drive เลนส์ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับใส่ขับรถทั้งช่วงเวลากลางวันและกลางคืน เวลาใส่กลางคืนหรือในร่มเลนส์จะเป็นเฉดสีเหลืองอ่อน เฉดสีพิเศษ ที่ผ่านการวิจัยรวมถึง อาร์ แอนด์ ดี มาแล้ว ว่าเป็นเฉดสีที่ใส่แล้วเกิดความสบายตาสูงสุด เหมาะสำหรับใส่ขับรถเป็นระยะเวลานานๆ โดยไม่มีเอฟเฟกต์ทำให้ปวดตาตาล้าเหมือนกับเฉดสีเหลืองทั่วๆไปครับ และพอถูกรังสี ยู วี ที่พบได้มากในแสงแดด เลนส์ก็จะเปลี่ยนสีเข้มขึ้นครับ โดยจะช่วยได้มากเมื่อใช้งานในช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นหรือช่วงโพเพครับ และเลนส์ All Weather Drive เองยังจะช่วยในเรื่องของการลดแสงจ้าจากแสงไฟท้ายรถยนต์ แสงไฟรถที่สวนมา เปิดไฟสูงสาดส่องเข้ามา หรือรถใหญ่รวมไปถึงแสงไฟตามท้องถนนจะสบายตามากขึ้นครับ รวมถึงเส้นทางมืดมาก มองทางแทบไม่เห็นเลย เลนส์ All Weather Drive จะมีคอนทราสต์ที่สูงมาก ทำให้สามารถแยกแยะวัตถุตอนกลางคืนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ทำให้บางทีเราเข้าใจว่าเลนส์ช่วยทำให้สว่างขึ้น แท้ที่จริงไม่ใช่ครับ เลนส์แว่นไม่ใช่ไฟฉาย ไม่มีเลนส์ชนิดไหนที่ทำให้ภาพสว่างขึ้น จริงๆแล้ว All Weather Drive ถือว่าเป็นเลนส์กันแดด ซึ่งเลนส์กันแดดชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่ากันแดด ดังนั้นหน้าที่ของมันคือลดแสง drop แสงลงมา เพียงแต่เฉดสีเหลืองเป็นเฉดสีที่กันแดดได้แย่ที่สุด จึงมักถูกนำมาใช้ใน เวลากลางคืน แต่ด้วย contrast ที่จัดมากทำให้บางท่านที่ใส่เลนส์เหลืองสักพักอ่ะ จะมีอาการปวดตา เซลฟ์จึงทำเป็นเฉดสีเหลืองที่เหมาะสมจนออกมาเป็นเลนส์ All Weather Drive นั่นเองครับ ที่สำคัญเลนส์มีการเคลือบ Blue Coat เพิ่มเข้าไปด้วย เพื่อเพิ่มคุณสมบัติในการกรองแสงสีฟ้าในย่านคลื่นที่ สี่ร้อยสิบห้า นาโนเมตรขึ้นไป ทำให้เลนส์กรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมมือถือได้ ส่งผลให้ลูกค้าหลายท่านนิยมซื้อเลนส์ชนิดนี้ไปใส่เล่นเกม stream เกมกันพอสมควรเลยครับ เรียกได้ว่าพอเจอแสงไฟจ้า เลนส์ตัวนี้ก็จะช่วยลดแสงลงให้สบายตา พอเจอทัศนวิสัยแย่ๆมืดๆ ก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แยกแยะวัตถุได้ชัดเจนครับ ส่วนคุณสมบัติตามนี้เลยครับ เลนส์ Polarized เหมาะสำหรับใส่ขับรถตอนกลางวัน ช่วยลดแสงจ้าแสงสะท้อนจากพื้นผิววัตถุ แสงฟุ้งแสงกระจาย แยกแยะวัตถุได้ดี ในเวลากลางวันครับ เลนส์ All Weather Drive เหมาะสำหรับใส่ขับรถทั้งตอนกลางวันและกลางคืน ช่วยลดแสงจ้า แยกแยะวัตถุได้ดีขึ้นทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ต่อกันที่เลนส์ Safe Drive ครับ โดยเลนส์ Safe Drive จะมีแยกย่อยออกไปอีกครับ โดยจุดเด่นหลักๆของเลนส์ชนิดนี้จะเป็นเลนส์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานกลางคืนซะส่วนใหญ่ครับ จะช่วยลดแสงฟุ้งแสงกระจายได้เป็นอย่างดี ด้วยการเคลือบผิว Honeycomb Drive Coat โดยผิวเลนส์จะมีรูเล็กๆที่ถูกซ่อนเอาไว้ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ดังนั้นภาพคมชัดไม่ต้องกังวลว่าจะรบกวนสายตาแต่อย่างใดครับ ด้วยการเคลือบผิวแบบนี้จะเป็นการจำกัดปริมาณแสงที่เข้ามา ส่งผลให้ภาพมีความเคลียร์ชัด และลดแสงฟุ้งแสงกระจายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อสังเกตครับ เนื่องด้วยเลนส์ Safe Drive จะเป็นเลนส์ใส จะไม่เหมือนกับพวกตระกูลเลนส์กันแดดอย่างเลนส์กันแดด Polarized หรือว่าเลนส์ All Weather Drive ดังนั้นท่านที่ซื้อไปเพื่อช่วยลดแสงจ้าจากแสงไฟรถแสงไฟถนนพวกนี้จะไม่แนะนำครับ และทั้งเลนส์ Safe Drive หรือ Polarized จะไม่สามารถตัดแสงฟุ้งแสงกระจายออกไปได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้หลายๆอย่างครับ โดยไม่ว่าจะเป็นความสมบูรณ์ของดวงตาแต่ละคน คุณภาพของวัตถุอะไรต่างๆก็ตามที่มาคั่นกลางระหว่างเลนส์กับแสงไฟที่ส่องเข้ามาอีกทีครับ อย่างเช่นคุณภาพของกระจกรถ ความสะอาดของกระจกรถ คุณภาพฟิล์มรถยนต์ รวมไปถึงความสะอาดของผิวเลนส์ด้วยซ้ำไปครับ ดังนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้ในห้องปฏิบัติการ จะถูกลดทอนออกมาจากปัจจัยพวกนี้ครับผม และอย่างที่กล่าวไปครับ ในเลนส์ Safe Drive จะมีการเพิ่มฟังก์ชันบางอย่างเข้าไปทำให้เลนส์แยกย่อยออกมาได้อีก สาม ชนิด นั่นก็คือ Safe Drive Safe Drive Blue Box คือการเพิ่มคุณสมบัติกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมมือถือเข้าไป Safe Drive Auto คือการเพิ่มคุณสมบัติออกแดดเปลี่ยนสีเข้าไป เพื่อนๆก็ลองเลือกกันดูครับ เราเจอปัญหาไหนอยู่ โดยทางเราจะสรุปดังนี้ครับผม ถ้าปัญหาการขับรถเกิดจากแสงฟุ้งแสงกระจายตอนกลางวัน แสงสะท้อนที่พื้นผิววัตถุต่างๆที่สะท้อนเข้าตาในเวลากลางวัน แนะนำเลนส์กันแดด Polarized แต่ถ้าปัญหาการขับรถเกิดจากเส้นทางมืดมองทางลำบากในเวลากลางคืน แสงไฟรถไฟถนน หรือแสงสว่างจ้าแยงตาทั้งตอนกลางวันและกลางคืน ทำให้ขับรถลำบาก แนะนำ All Weather Drive แต่ถ้าปัญหาการขับรถเกิดจากแสงฟุ้งแสงกระจายจากแสงไฟรถไฟตามท้องถนนในเวลากลางคืน แนะนำ Safe Drive แสงไฟฟุ้งแสงกระจายจากไฟรถไฟตามท้องถนนในเวลากลางคืน และอยากให้กรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมมือถือด้วย แนะนำ Safe Drive Blue Box แสงฟุ้งแสงกระจายจากแสงไฟรถไฟตามท้องถนนทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน แต่ไม่ต้องการเลนส์กันแดดที่เป็นสีๆ แนะนำ Safe Drive Auto ครับ